สวัสดีครับพี่น้องพบๆกับช่อง เค เจ Story นะครับ ตอนนี้ก็กำลังสิย้อมผมนะครับ
ผู้เฒ่าครับ
ตื่นมาเช้าๆ นี่คือ นี่คือ
คนแก่ผู้อาวุโสของวง
<laughs> นี่คือช่างของเรานะครับ ที่จะย้อมผมให้ในวันนี้
ช่างที่อาวุโส
แม่พ่อไป
เป็นแดนเซอร์ที่อาวุโสที่สุดในวงครับผม
เอาเว้ย รุนแรง ยังมี
เฒ่า
มีมีเยอะมีเยอะกว่านี้อยู่
อาวุโสกว่านี้อยู่
บอกกับเบิดวงกับมีเจ้าผู้เดียว
คันมึงสามสิบสามอีพล
หมาย หมายถึงผู้หญิงบ่
กะเฒ่าบ่
บ่เท่าดอก
<laughs> จักเฒ่าบ่เฒ่าเจ้าข่อยเอิ้นแม่สิเอิ้นเอื้อยก็บ่คือเนาะ
เอ้ย
เขาเอิญกูแม่เบิดล่ะ
อีนี่ก็เอิ้นแม่เจ้าก็เป็นน้องรุ่นน้องแม่ข่อยบ่กี่ปีอะ
แม่มึงจักปี
โอ้โ
ฮะ
แม่มึงจักปี
ฮ
เจ้าได้สามสามแม่นบ่
อากาศก็เย็นนะครับ
สามสาม
แม่ข่อยสามห้า
ควรถอดเสื้อไหมอะ
เอาดีๆเอาดีๆ
<laughs> ไอ้อีหลีสามห้า
บ่น่าดอกเพราะว่าผมบ่ได้ยาวปานนี้
แม่มึงเป็นน้องกู
เนี่ยแต่ก็ว่าจะสามสาม
กูสามหกกูตัวมึง
<laughs> โอ้ยมันชอบหลังมันชี้ปอบออกปากอ่ะ <laughs> โอ้ยมันเฒ่าอีหลีเนาะโอ้ยอีหลีก็หกสิบแล้วเนี่ยโอ้สี่สิบแล้ว
บานแอลกูยังดีอยู่เว้ย
เตรียมตรน เตรียมโตร
เอาเนี่ยเอลดียังเต้นเขายอกแคกแยกนะ แม่นข่อยเป็นบอสข่อยอยากอายอยากจ่ายเงินอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้
มันยังเว้าคือหลายกูเต้นแห้งปานนั่นล่ะ
คือเราเต้นตาม
คนเต้นขี้ร้ายกูกูกูก็มีได้ล่ะ
เต้นตามอายุเนาะของยอกแคกแยกเนาะ
<chuckles>
ติดตามอายุ
คันกูเต้นขี้ร้ายกูคือได้ไปอยู่แถวหน้า
นะ เขาไปไปเอาไปเต้นเพราะคือคือซื่อๆดอก
อี มื้อนี้เรากูสิยิงแถว ให้มันสุดๆ
โอ้ยยิงแล้วระวังเขียวปลอมรุดปุกนำเด้อ
No รุ่นนี้ไม่มีฟันปลอมค่ะ
<chuckles>
จักแล้วเห็นว่าแบบนั้นไม่เขียวปลอมเจ้าติ
No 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 ยังดีอยู่ยังดีอยู่
นางน้ำของเจ้าแล้ว แต่ละยางออกมาเห็นซุปกับบัดนึงแล้วเขาปากโอ้ย
โอ๊ย
สาธุเด้อมันเบามาให้มันได้มันได้เมียอันจังสี่นะเด้อ
<laughs>
มันเบามาให้กูอื่นนี่
สาธุได้เมียกูสิตัดหำถิ่มเนาะ
แม่นติ
นะ ตัดถิ่มเลยเหรอถวายวัดเลยเหรอ
มันสิเอามันสิเอากระเทยมันบ่เอาดอกผู้หญิงหั่น
อ้าว เขา เขา เขามีเมียแล้วบ่แม่นตินั่น
เมียสิมามื้อนี้
นั่นเห็นบ่
มันมีเมียทุกจังหวัดนั่นล่ะ
ถาม ถามเขาแล้วบอกว่า อั่น เขาสิไปแล่นไม้บ่ ทีนี้เขา <laughs> ทีนี้ก็เลยบอกว่ามันบ่ได้
เศร้าแล้วเมียมาก็เศร้า
มัน มันเสียภาพพจน์เรา เราต้องเฮ็ดให้มันเป็นกิจวัตรประจำวัน
สิลงไปจั่งใดเนาะเมียก็มาเป็นแดนเซอร์อยู่นี่
<chuckles> เออ
ว่าไปโลดเปียวน้ำอยู่คุณก็ได้ดอก ล่างลาย
คนใดวะ
คนใหม่นี่แหมแม่
ฮะ
<chuckles> คนใหม่
มาใหม่มาใหม่จากกุชินารายณ์สามคน มาจากกาฬสินธุ์สามคน
ก็แม่นทั้งสามเลยล่ะนั่น
เอายังไงไปเนี่ย
<laughs>
แล้วมามาออกให้
เขาตากเหรอ
ให้มันยันๆใส่ยังไงก็ยังไม่ของแม่ตาย
No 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 กูบ่ได้
แม่ตายตากไว้แล้วแม่ออก
กูบ่ได้ตากน่าเกลียดปานนั้น
<laughs>
เห็นว่า
เอาตีนพี่พอ
เอาสอยเออตีนเขียวมาเลย
เอาเบิร์ดเลยบ่นี่
มันคืออะไร แม่นเบิดเลยแม่ เพราะว่า แต่ว่ามันก็ไม่น่าจะใช้หมดหรอกมั้งแต่ว่า
กระสอบจนสอดแจ้งปานนี้รถยังมาพันหอดอยู่รถเป็นลำไยเอ้ยรถเป็นลำไยรถไผว่าคันที่สี่วะของปาโก้เออ
คันใด
เป็นบ่
โอ้ของ
อ๋อบ่แม่นเขาออกมาตีสี่ตีห้าบ่
นั่นดอกของสาวสอง
มันมีสิฮอดนี่บ่ายติ
ไม่ใช่ เขาออกมาตั้งแต่ทุ่มกว่าแล้ว
ชะนีก็มีสะโพกอยู่แล้วก็มีตูดอยู่แล้วก็ไม่ใส่หรอก
ติ
บ่ตอนตอนแฟนพี่โทรมา ตอนแฟนพี่โทรมาประมาณทุ่มกว่าๆรถกำลังสตาร์ทเลย
ดากไงไม่จะอยากเอาออก
รถกำลังสตาร์ตพอดีว่าติ
อืมรถกำลังสตาร์ทเลยประมาณทุ่มกว่าๆนี่แหละ
แสดงว่าใกล้ฮอดแล้วล่ะ
ผมบ่แน่ใจ
อ้าว ก็คิดเบิ่งว่ารถคันแม่ลำไย ออกจาก อั่น อุบลมาเนาะ ตั้งแต่แปดโมงฮอดพี้เที่ยงคืนครึ่ง เอ๊ย เที่ยงคืนสิตีหนึ่ง
วางสายกันล่าสุดเมื่อสองทุ่มห้าสิบเอ้ยไม่ใช่
<coughs>
ประมาณ
อ้าว
วางสายกันล่าสุดประมาณสองทุ่มห้าสิบ
เอ้า เอาแม่ ได้ฟ้อนแล้วบัดเนี่ย
ปิดได้เสียงพินกูเหลือใจซื้อพินมาพันสองเนี่ยมันนั่งแตงเอาเนี่ย
เอ้า เจ้ามันเป็นหน้าที่เจ้า ข้อยตอบสนองความต้องการเจ้าแล้วอ้าย
สรุปต้องหาไปรษณีย์ล่ะต้องส่งไปให้สร้างสร้างเขาซ่อมไอ้ป่ะ
เพราะว่า
จอดอ่ะจอด
เจ้าของเฮ็ดบ่รอด
เฮ็ดบ่รอด
มันสาย
<chuckles>
บ่ได้
ย้อนไผอุบสอดสายย้อนบักพ่น
ฮะ
กูจื้อได้อยู่กูปวดขี้อยู่กูว่ากูสิลงอยู่กูเกรงใจที่ยันรถบ่ทันหามึงผู้เดียวเอากูบอก
อยู่ไส
ทางพู้นคือม่วนแท้ ทางพี้คือ
วันเข้าห้องน้ำปั๊ม
<chuckles> ไหนดูซิแม่
บ่รู้ว่าปั๊มที่เท่าใด
เอาเข้าห้องน้ำเขาไม่คิดแค่สิบเปอร์เซ็นต์
พอปานขายเรือนน้อยแหม
มึงนั่งคุยโทรศัพท์อยู่หน้าห้องน้ำซื่อๆบักห่า
<laughs>
อีกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขอนั่งหลับ
เอาเอียนั่น เอ้ย เอ้ย เอา
เอาพี่น้องทักกันนะ
ไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำ รู้อยู่ว่ามันม่วนน่ะ อุ๊ย พอปานขายเรือนน้อยเลยแหม <chuckles> ขายอะไรคะ
วันนี้จะย้อมผม
<chuckles>
สีอะไรแม่สีน้ำตาลสีด
สีดำเนี่ย ดำปิ๊ด
มันเป็นอย่างนี้เหรอทำไม
ไม่รู้อะ ก็ ก็เขาก็เขียนว่าสีดำนะในกล่องอะ แต่ว่ากล่องมันถูกน้ำมันก็เลย ไอ้ เป็นจั่งซี้
ำแม่ไม่กินน้องหอมจังเลย
อันนี้น้ำอีหยังมันก็หลาย
หมดกินเยอะๆแล้วก็บ่นว่าอ้วน
โอ๊ยไปอาบน้ำ
น้ำผสมหรือเปล่า
อย่ามาแตก
ไม่รู้
จะให้พูดหมดวงเลยไหม
เสียงกากแตก
หนูกินน้อยอยู่แล้ว วันนี้
จารย์พลไปโชว์ฝีมือดูโซโล่พิณ
อันดับปิดอ่ะ
ชอบเหรอครับง่วง
<chuckles>
ไปโซ่ตัวนี้ก็สมปี๊ดหัวหนึ่งแล้วล่ะ
<laughs>
มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่เล่นกีตาร์คนเดียวของเดือนของปีกูบ่รู้กันว่าโน้ตแรกขึ้นมามันสิสมบ่
เต็มที่นะจ๊ะ เต็มที่นะจ๊ะ
ถ้าโน้ตแรกขึ้นมาก็ถ้าโน้ตตรงโอเคถ้าเสียงตรงโอเคไม่ส้มโน้ตต่อไปไม่ส้มแน่นอน
สู้ ๆ นะครับ
เป็นมื้อแรกที่เล่นกีตาร์คนเดียวของปี
<chuckles> หว่าง อั่น หว่าง หว่างบ่าย หว่าง หว่างบ่ายเนาะ อั่น ที่ว่าข้อยโทรมาเรื่องพิณเนาะ อั่น โทร โทรไปหาเดะ เอ๊ เฟซเลาอิหยังวะ ขึ้นต้นตัว เอ ก็เลยกด กดตัว เอ ไปเดะบัดนี้ บัดพอคนรับสายจักหนวดจักหยังผมเผ้า โอ๊ะ กูโทรมาถูกบ่วะ <laughs>
เอาทีเลยบ่
อันนี้เล่นแบบลูกทุ่งเลย เอื้อ เอื้อบ่ยังได้เหม็นปากกันเอื้อโอ้
โอ๊ย
เอาเลยเด้อ
เอาเลย นำโลด ถ้าแม่ว่าบ่ต้องผมเปียกก่อนก็นำโลด
บ่
เดี๋ยวเมื่ออุบลเดือนกุมภาแล้วสีย้อมอยู่ย้อมขนดาก
อุ๊ย <laughs> ขนดักสีน้ำตาลเหรอ
สีชมพู
อุ๊ย
ชานม
โอ้ยตั้งกล้าเว้าเนาะ
มันสิกัดหัวข้อยบ่นี่แม่
เอา
กะสีกัดเนาะ
มันสิไปกัดหัวจั่งใดมันก็กัดแต่ผมตั่ว
ก็จักแหล้วตอนย้อมสีทองกัดจนว่าแสบหนังหัว
อืมอีหลีแต่ลงสีทองอะสีไอ้แต่ลงสีกัดน่ะมันเจ็บอีหลีแสบหนังหัวอีหลี
แม่น
อันนี้เราบ่ได้เอาอิหยังกัดบ่แม่นหรือมันบ่เป็นหยังดอก
ย้อมเป็นสีดำโลดว่าติ
อันนี้ย้อมสีอะไรนี่
ดำ ดำปิ๊ดปี๋เลย
มันย้อยถูกผ้าตัวแล้วบัดนี้
บ่เป็นหยัง
ไปซักเอาเด้อ
ซื้อใหม่ได้ หรือไม่ก็ซักก็ได้
ผ้าขนหนูแหม เอาไปซักเอา
เพราะมันเป็นสีน้ำตาลอยู่แล้วข้อย
แม่นเอาไปซักซะเสื้อลายโดเรมอนน่ะ
อันใด
แม่น
อุ๊ย บุลลี
แอร์มันเปื้อนมันซักไม่ออก เชื่อแม่นะระวังเพียน
หือ ใช่
สีดำพร้อมว่าติ <chuckles> แต่ดีที่ว่าวันนี้ใส่ชุดสีดำมา
แกเป็นผู้เฒ่าที่อ่องตองคนแก่ที่อ่องตองนะเห็นว่าอายุอย่างนี้เขาก็ยังใส่ชุดลายการ์ตูนอยู่
มันสิเป็นสีดำบ่ล่ะแม่ ย้านมันบ่เป็น
กูบ่ใส่ กูบ่ใส่แต่กระโปรงสั้นสั้นนั่นล่ะ กูบ่ชอบ
มักมักผู้หญิงมักผู้หญิงเข้าวัดเข้าวาตัวข้อย
กูชอบแบบยีนแบบเซอร์เซอร์แบบลุยลุยอย่างงี้นี่
ข้อยมักผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาวเด้อีหลีนุ่งขาวห่มขาวเข้าไปสวดมนต์นี่จังหันซุเช้านี่มัก
แม่
เอ้
มักเลย
ย นั่น ๆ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 
จังหันซุเช้านี่มักมัก
ต้องรุ่นเคี้ยวหมากด้วยไหมอะ
บ่อึดแนวกินแม่นบ่
ฮะ
รุ่นเคี้ยวหมากด้วยไหม
เออนั่นล่ะแม่นเลยล่ะน่ะรุ่นเกี่ยวหมากอืม
โอ้ ย ต้องเอาเพลงบอสไปร้องแล้วล่ะ พระเอก เอ็ม วี คือเจ้า
ป๋าวีนแล้วเด้อสู ป๋าเอกวีนแล้ว
เขียนป้ายไว้ เอาเวลาอย่า
อู้ สาแต่สิเขียนไว้ตัวทอช้างคือเก่า
มาใส่ชุดแม่ยังใส่ชุดปกติ
วันนี้ว่าจะไปตัดผมด้วย
ร้านตัดผมมีเหรอที่นี่
มี หน้าวัด
เว้ย หน้าวัดย้านแต่ได้ทรงนักเรียนแหล้ว <laughs>
ก็บอกเขาว่าทรงอะไรไปแล้วก็ตัดร่องทรงกลางหลดไปมันย่ำหอดเวลาน่ะไปตัดอีกรอบเด้อมันจังได้ตัดง่าย
อู้ ใส่บักหลายหนึ่ง มันเบิดแล้ว
ทรงมอฮอค
ตัดตัดทรงหยังก็ได้
ทรงมอฮอค
ในในหัวในหัวนั่นเลยลองทรงกลางไปก่อนล่ะแต่ผม เพราะว่าเอาถ้าตัดไปลองทรงกลางปุ๊บแล้วแม่นบ่อย่างน้อยว่าเออเราต้องเราจะได้ทรงนั้นเรายังได้แก้ทรงได้นี่เดะมันเป็นทริกมันเป็นทริกของการไปร้านตัดผม
ไม่ ไอ้สีทองเพิ่นน่ะมีแค่ตรงปลายเดะ
แม่น
มันหมดแล้วอะ จะให้ย้อมอะไรอีก
สกา
<laughs>
สิไปหาสวดนำพระ
สวดได้ สวดได้แฮ่งดีตั่วแม่
ไม่ ก็เพิ่นเทศน์เพิ่นสวดอยู่ อย่าไปหาสวดนำเพิ่นมันสิบาป
ครับผม
โอ้โฮ
เอาเว้าดีเดะนี่อีบอกอีหลีเดะนี่
สวดสวด สวดแทรกว่าติ
เออ คันจะไปฝึกก็ฝึกต่างหากตั่วเนาะ อันนี้เพิ่นสวดอยู่
เดี๋ยวข้อยสิได้ฮ้ายพุงข้อยอยู่บัดนี้พุงข้อยก็สวด
ไหว้พุงว่าติ
ว่ามันกัดหนัง
นี่นะครับพี่น้อง
นี่แสบอยู่เลยอะ
นะครับ
โอ๊ยเอิ้นพ่อแต่ว่าลง
ก็
พอดีเลยจะได้ลอกหนังออก
ไลฟ์ด้วยอ้าย
ย้อม
ขาวเลยบัดนี้
ใกล้แล้วแล้วนะครับ รออีกสามสิบนาทีแล้วก็ไปล้างหัวออกนะครับ
เอาเลยบ่
น้ำยาเหลือพร้อมว่าติ เพราะว่ามัน มันมีแดงแต่ปลายแหมพี่น้อง ก็รอเวลานะครับ แล้วก็ไปสระหัวออกพอดีเดี๋ยวไปอาบน้ำเช้าพร้อมนะครับ
อุ๊ยนี่พอดีเลยบ่มี
นี่อาบน้ำเช้าอันนี้ อันนี้อาบตั้งแต่ตีสามไหม
จะเป็นมีน้ำไว้เอง จอก็มีน้ำหลายอยู่
อะไร
เดี๋ยวไปจอก่อน ถ้าจอที่หลังบ่มีน้ำ
แสบ
เมื่อคืน
ฮะ
จำได้บ่ เรากินไข่เจียว
เออ โอ้เออแม่เจียว
แล้วทีเนี้ย
แต่ลงเลย
ข้อยแพ้น้ำมัน
กิโลหนึ่งเอาลงเดี๋ยวรถพ่วงเอา
มันสิฮาก
รถพ่วงก็มีนี่
ร้านขายพวก
มีเซเว่นนี่ดิ
ไม่ขายพวกลังอ่ะ ลังมันแสบ ลังใส่สุดมันแสบ
ฮะ ลั่งบ่
อืม
ลั่งก็อยู่นี่ในแยกไอ้
เอ้อ แต่ว่าหัว
แยกไอ้ลมซักอ่ะ
มันไกลพู้นล่ะคะ
เออคู่นี้ก็เหมาะสมกันอยู่เด้ล่ะกูสิยอให้ผู้เฒ่าเอากันก่อนนะวะ
ไหน
เดี๋ยวแม่ก็มาอยู่เดี๋ยวแม่เบิ่งตัวตู้ให้
<laughs> ก็คืออยู่ตลาดเขาเหมาะกันอยู่เหมาะสมกันอยู่สองคนนี่
โอ้ย
เอาเดี๋ยวพ่อ
ลูกเขาไปรอดมึงก็ผู้ใดอ่ะ
พ่อ พ่อเดี๋ยวพ่อขาดแม่พอดีเลยพ่อตอนนี้กำลังขาดแม่เลยพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่เบิ่งลูกไผ่
เออให้แม่เบิ่งเลยพ่อบ้านพ่อก็อยู่ใกล้ๆอยู่
แม่
มันก็
แม่นบ่
จะเรื่องไผ่เจ้าบ่ล่ะ
ออกสีดำอยู่เนาะแม่เนาะ
กูขึ้นไอ้ก็จอดบ้านนี่ล่ะ
จอดอยู่บ่
จอด
เอาคือบ่เอิ้นหมู่หนูแหน่
แม่มาเลยเมื่อคืนนี่
เออ พี่น้อง
แม่ถามว่าจะไปรถไฟพาเจ้าแก้วไปบ่
เสร็จแล้วก็จะ เป็น
ถ้าจะไปก็จะไปเอารถมา
บักฟลุ๊คหัวดำแล้วนะครับสิบ่มี
ได้หรอพ่อ
ไปพาเจ้าแก้ว
ไผเอิ้นหัวทองแล้วเด้อบัดนี้ <laughs>
แก้วพ่อไปไปละ
เอารถไปจอดแล้วก็ไปกันเลยมันบ่ไกลเด้
ตัดผมเสร็จก็
อยากอยากไปอยู่ได้พ่อ
ไป
น่าสิโอเคขึ้นแล้วนะครับ
เดี๋ยวไปไปรถเดี๋ยวมีมอไซค์สามคันน่ะอยู่เฮียน
แม่นหรอพ่อ
แต่รถรถใหญ่อยู่กรุงเทพ
เอารถเอามอไซค์ไปหรอพ่อ
มอไซค์ไป
ฝั่งพู้นก็กำลัง
ไกล
อ่า เฮ็ดพิธีบวงสรวงนะครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งนะครับพี่น้อง คนก็บ่ยังบ่ทันหลายนะ เพราะว่าเป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ
นี่รถคันนี้มาแล้ว
พู้นนะครับ อยู่ อยู่เต็นท์นั้นนะครับ เพิ่นเฮ็ดพิธีบวงสรวงอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวไปถ่ายทีหลัง จ๋า รถมาแล้ว เตรียมท่าเบิ่งแฟนติ ความหวังที่รอคอย รอคอย รอคอย
รอคอยมีว่าแหวนน้ำ
รอคอยมานาน
สั่นๆหอนรอคอย
บ่ เราบ่เพี้ยนเนาะ เรา เราเว้าคอย
รอคอยรอคอยว่าแหวนว่าแหวนสั่นๆหอนน้ำหลัง
คอย ฮะ
รอคอย
คอย คอย
รอคอย
<laughs>
ว่ามือเบิ่งแอนหน้าชอบถือร้านแต่ปาก
<laughs> ย้านได้ช่อง ย้านช่องปลิวอยู่ แดดเริ่มออกแล้วนะครับพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวสิสต็อปไว้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันตอนผมดำนะครับ บ๊ายบุย นี่นะครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกลับมาเป็นสีดำแล้ว เป็นจั่งใดนะครับ โอเคหรือเปล่า ผมสีดำ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปตัดผมนะครับวันนี้ บ่รู้ว่าสิได้ตัดบ่พี่น้อง แต่ว่าสิพยายามตัดนะครับ เฮ้ย แต่มันก็เวิร์กนะสีนี้ ดูแบบโอปป้าเกาหลีเลย โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ขอลงไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องฟลุ๊คขวัญใจ <laughs> ให้ช่อง KJ.Story ด้วยนะครับ สวัสดีครับ